แก้หนี้คนไทยทั้งระบบ เรือธงใหม่อุ้มเศรษฐา ดูบรรยากาศต่างๆแล้วสำหรับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแจก 10,000 บาท เรือธงหลักของพรรคเพื่อไทยถูกคลื่นซัดทั่วสารทิศและไม่มีใครคาดเดาว่าจะอับปางเมื่อใด หลังเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงปรับหลักเกณฑ์เรื่องการหาแหล่งเงิน จากเดิมใช้วิธีบริหารจัดการงบประมาณ และย้ำไม่มีการกู้เงิน ผ่านการเสนอแหล่งที่มาของเงินต่อกกต.ในช่วงการหาเสียง แต่กลับยอมกลืนน้ำลายตัวเอง เปลี่ยนเป็นการออกร่างพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาท ให้แก่ประชาชนที่มีเงินเดือนไม่ถึง 70,000 บาท และมีบัญชีเงินฝากในธนาคารไม่ถึง 500,000 บาท นำมาซึ่งการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่านโยบายไม่ตรงปก จากนักวิชาการ นักการเมืองฝ่ายค้าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องวินัยการเงินการคลังของประเทศ และกฎหมายต่างๆที่ถามหาความเหมาะสม เพราะมองว่าประเทศไม่อยู่ในสภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ สวนทางกับรัฐบาลที่พยายามสร้างกระแสว่าอยู่ในสภาวะวิกฤต และยังสอกขัดต่อกฎหมายไล่ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ และพรบเกี่ยวกับการเงินอีกหลายฉบับ ไม่นับด่านสกัดต่างๆที่เป็นอุปสรรค ที่จะทำให้ร่างพรบเงินกู้ 500,000 ล้านบาท แท้งก่อนคลอด ไล่ตั้งแต่คณะกรรมการกฤษฎีกา ครม.สภา วุฒิสภา และศาลรัฐธรรมนูญ หากมีผู้ร้องให้ยื่นตีความว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีองค์กรอิสระอาทิ ปปช. สตง.ซึ่งตั้งทีมขึ้นมอนิเตอร์โครงการนี้ อย่างเช่นโครงการรับจำนำข้าวในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่สุดท้ายผู้เกี่ยวข้องไม่ฟังเสียงคัดค้าน ล้วนมีความผิดทางแพ่งและอาญา มีคนติดคุกและหนีคดีไปต่างประเทศ และปัจจุบันยังเหลือหนี้อีก 200,000 ล้านบาท ตามล้างตามเช็ดอยู่ โดยองค์กรเหล่านี้มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 245 โดยให้อำนาจสตง.ปปช.และกกต.หากเห็นว่านโยบายดิจิทัลแจก 10,000 บาท ไม่เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ และอาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ให้ 3 องค์กรอิสระดังกล่าว ประชุมร่วมเห็นพ้องกันกับผลการตรวจสอบนั้น และมีหนังสือแจ้งต่อสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบโดยไม่ชักช้า และให้เปิดเผยผลการตรวจสอบดังกล่าวต่อประชาชนเพื่อทราบด้วย หากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่กล่าวมาทำให้ร่างพรบเงินกู้ 500,000 ล้านบาทสะดุด และนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทถึงทางตัน ผู้ที่หนีไม่พ้นความรับผิดชอบทางการเมือง ก็คือเศรษฐา ทวีสินนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ระหว่างลาออกหรือยุบสภา แต่หากต้องการดื้อแพ่งต่อ ก็จำเป็นต้องมีแผนรับรองก็คือเสียงสนับสนุนจากประชาชน และผลงานเป็นเกราะป้องกันให้ฝ่ากระแสไปได้ เนื่องจากความรับผิดชอบดังกล่าวไม่มีกฎหมายระบุความผิดไว้ ทั้งนี้เชื่อว่าเมื่อถึงสถานการณ์ตอนนั้นนายใหญ่ชั้น 14 ก็ยังไม่เสร็จนาฆ่าโคถึก เพราะยังอยากให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเสริมเขี้ยวเล็บทางการเมืองและโชว์ผลงานซอฟต์พาวเวอร์เพื่อเรียกคะแนนจากคนรุ่นใหม่ควบคู่กับการขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาทพลัส โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวรักษาได้ทุกที่เพื่อดึงแต้มจากประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยหวังเป็นนายกในสมัยหน้าต่อสู้กับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้าสอดรับกับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกและแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ระบุว่า กรณีนางสาวแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่วันนี้ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งพอสมควรเพราะวันนี้เรามีนายเศรษฐาทำงานดีอยู่แล้วและต้องทำงานต่อไปอีกยาวๆไม่ใช่แค่วันนี้หรือพรุ่งนี้จึงจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมแผนรองรับแรงสะเทือนที่เกิดขึ้นหากนโยบายแจก 10,000 ไม่ผ่านด้วยการเตรียมดันเรือธงใหม่คือการแก้หนี้ทั้งระบบจำนวน 25 ล้านคนหรือ 1 ใน 3 ของประชาชนไทยทั้งประเทศได้แก่หนี้นอกระบบจะมีการแถลงข่าวใหญ่ในวันที่ 28 พฤศจิกายนและหนี้ในระบบในวันที่ 12 ธันวาคมหลังก่อนหน้านี้รัฐบาลเพื่อไทยเริ่มขยับเรื่องการแก้หนี้ต่างๆมาแล้วอาทิการแก้หนี้กยศ.ด้วยการลดดอกเบี้ยปรับเหลือ 0.5% จากเดิม 18% และผู้ค้ำประกันเดิมจะหลุดพ้นจากภาระค้ำประกันการพักหนี้เกษตรกรที่มีหนี้เกิน 300,000 บาทแก้หนี้ SME ในช่วงโควิดและหนี้สินครูและข้าราชการโดยมีเสียงของประชาชนเริ่มขานรับ ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลก็รับลูกทันทีโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้สั่งการให้ฝ่ายปกครองนำโดยนายอำเภอและประสานผู้กำกับการแต่ละโรงพักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยกับลูกหนี้นอกระบบกับเจ้าหนี้หวังแก้ปัญหาดอกเบี้ยและตามทวงหนี้โหดต่างๆให้หมดไปสาเหตุที่พรรคภูมิใจไทยพรรคอันดับ2ของรัฐบาลเด้งรับเรื่องนี้ด้านหนึ่งต้องการทำผลงานให้ประชาชนอีกด้านหนึ่งก็ต้องการประคองเก้าอี้ให้เศรษฐาอยู่ในอำนาจเพราะหากมีอันเป็นไปก็จะกระทบต่อเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเลือดน้ำเงินที่พอใจกับโควต้า4กระทรวงที่ได้รับมาประกอบด้วยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงแรงงานและกระทรวงการอุดมศึกษาที่ต้องการสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องให้ครบวาระ4ปีไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายและความขัดแย้งแย่งชิงตำแหน่งทางการเมืองใหม่ฉะนั้นหากนโยบายแก้หนี้ทั้งระบบประสบความสำเร็จอาจเป็นเรือธงใหม่ไว้อุ้มเศรษฐาในเก้าอี้นายกต่อไปกรณีเรือธงดิจิทัลวอลเล็ตไปไม่ถึงฝั่ง